สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ช่อง Witchery 9999 เช่นเคยค่ะ การ Manifest เนี่ยคือการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่การคิดบวกเท่านั้นนะคะ แต่มันเหมือนกับการจูนคลื่นพลังงานของเราให้ตรงกับสถานีที่เราอยากฟัง ถ้าหากว่าคุณอยากได้เพลงที่ฟังแล้วใจพองโต คุณก็ต้องปรับคลื่นให้มันชัดเจน ไม่มีสัญญาณรบกวน แล้วคนรอบตัวเราเนี่ยแหละค่ะที่บางครั้งก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้คลื่นของเรานั้นชัดหรือว่าเบลอ เพราะพลังของคนรอบตัวเนี่ยมีผลกว่าที่คิด ดังนั้นการเลือกที่จะปล่อยวางหรือว่าลดทอนความสัมพันธ์กับคนบางประเภท จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของเราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ค่ะ 7 ประเภทของคนที่อาจจะเป็นเหมือนเงาที่บังแสงของเรา เรามาดูกันค่ะว่า 7 ประเภทของคนเหล่านี้เนี่ยที่เราอาจจะต้องบอกลาแบบเงียบๆเพื่อให้ชีวิตของเราได้ไปต่อในแบบที่ควรจะเป็นเนี่ยมีใครอยู่ใน list บ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเจ้าพ่อเจ้าแม่กำกับบท คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมคะ คนที่เวลาอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกว่าจะต้องระวังคำพูด ต้องระวังท่าทาง ต้องแต่งตัวให้ดูดีในสายตาเขา หรือรู้สึกว่าแค่เป็นตัวเองก็เหมือนผิดไปซะหมดแล้ว ลองนึกภาพตามนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนร่าเริง ชอบแชร์เรื่องตลกๆ แต่ว่าพออยู่กับคนคนนี้เนี่ย คุณต้องเก็บความร่าเริงไว้ เพราะว่ากลัวเขาว่าจะมองว่าเราเยอะหรือว่าไม่น่าคบ มันเหนื่อยใช่ไหมล่ะคะ การที่เราจะ manifest สิ่งดีๆได้ ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยก็ต้องเปล่งประกายออกมา เพราะว่าจักรวาลเนี่ยจะรับสัญญาณจากตัวตนที่แท้จริงของเรา ถ้าหากว่าเราต้องซ่อนตัวเองเพื่อให้ใครสักคนยอมรับ พลังงานที่เราส่งออกไปมันก็จะสับสนค่ะ จักรวาลจะงงว่า เอ๊ะ เธออยากเป็นอะไรกันแน่ ดังนั้นถ้าหากว่ามีคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเองไม่ได้ ลองถอยออกมาเงียบๆนะคะ เพื่อให้ตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยได้หายใจได้เต็มปอด คนพวกนี้เนี่ยอยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในซิทคอมค่ะที่เขาเขียนบทเอง บทก็ไม่ให้เลือก เสื้อผ้าก็ไม่ให้หลุดธีม จะต้องยิ้มตามซีน ห้ามหลุด character ถ้าเกิดว่าคุณเผลอเป็นตัวเองก็คือต้องโดนตัดจบ ถ้าอยู่กับใครแล้วต้องแสดงมากกว่าเป็นตัวเองก็ say goodbye ได้เลยค่ะ เพราะว่าการ manifest เนี่ยต้องเริ่มจากตัวตนจริง ไม่ใช่บทที่เขากำกับ อย่างที่2นะคะคือพวกมนุษย์เมฆฝนดราม่าค่ะ คุณคงเคยเจอคนแบบนี้นะคะ คนที่บ่นตลอดเวลา วันนี้อากาศแย่มาก งานนี้ไม่มีทางสำเร็จหรอก หรือว่าบางทีก็พูดจาดูถูกความฝันของคุณแบบเนียนๆ เช่น จะทำไปทำไมเสียเวลาเปล่า คนแบบนี้นะคะ มันก็เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมาบังแดดในวันที่เรากำลังอารมณ์ดี คุณเคยสังเกตไหมคะว่าพลังงานของคำพูดเนี่ยมันทรงพลังมาก ถ้าหากว่าคุณอยาก manifest ความสำเร็จความสุข คุณก็จะต้องอยู่กับคนที่ช่วยขยายพลังบวกให้คุณค่ะ ไม่ใช่คนที่เหมือนก้อนหินเล็กๆ คอยถ่วงไม่ให้บอลลูนพลังงานของคุณลอยสูงขึ้น ลองนึกภาพนะคะว่าคุณกำลังวางแผนทำโปรเจกต์ใหม่ด้วยความตื่นเต้น แต่เพื่อนคนนี้เนี่ยกลับพูดว่าอย่าหวังเลยมันยากเกิน แค่ประโยคเดียวก็เหมือนมีคนมาดึงปลั๊กพลังงานของคุณทิ้ง ดังนั้น ถ้าเกิดว่ามีคนที่มองโลกในแง่ร้ายแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ยลองลดการใช้เวลาด้วยกันลงบ้างค่ะ เพื่อให้คุณได้อยู่ในสนามพลังงานที่เต็มไปด้วยความหวัง แล้วก็เป็นสนามพลังงานที่เป็นแง่บวก คนพวกนี้นะคะ เวลาที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยหรือเวลาที่คุณเจอเขาทีไรเนี่ยอากาศดีๆ ก็จะกลายเป็นครึ้มฝนค่ะ อยู่ใกล้ก็จะเหมือนเปิดวิทยุคลื่นลบบ่นรถติดด่าคนไปทั่ว เชื่อว่าโลกนี้ไม่มีอะไรดี โอเคค่ะ แต่เราจะขอออกจากเขตพายุนี้ก่อนเนอะเพราะถ้าเกิดว่าเราอยากจะ manifest อะไรดีๆเนี่ยต้องไม่ปล่อยให้คลื่นลบบดบังคลื่นพลังบวกของเราค่ะ อย่างที่ 3 ก็คือเพื่อนสำรองฉุกเฉิน คุณเคยรู้สึกไหมล่ะคะว่า บางคนเนี่ยมีเวลาให้คุณก็ต่อเมื่อเขาไม่มีอะไรทำหรือว่าถามไถ่คุณแค่ตอนที่เขาเบื่อเบื่อไม่มีใครคุยด้วย ลองนึกถึงเพื่อนที่โทรหาคุณตอนตี 2เพื่อระบายเรื่องแฟน แต่ว่าพอคุณมีปัญหาเขากลับบอกว่า เดี๋ยวค่อยคุยนะ ช่วงนี้ยุ่ง มันเหมือนกับว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือกในชีวิตเขาค่ะ ไม่ใช่คนสำคัญที่เขาจะจัดสรรเวลาให้จริง ๆ การที่เราจะ manifest สิ่งดีๆ ได้เนี่ย เราต้องเชื่อว่าเราคู่ควรกับความรัก ความสนใจ และพื้นที่ในชีวิตของคนอื่น ถ้าคุณยังยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเลือกคุณแค่ตอนที่สะดวก คุณกำลังส่งสัญญาณไปยังจักรวาลว่าคุณยอมรับได้แค่นี้ ทั้งๆที่จริง ๆ คุณคู่ควรกับคนที่เลือกคุณอย่างเต็มใจ โดยไม่ต้องร้องขอ ลองถอยออกมาจากคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นตัวสำรองนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่ามีพื้นที่สำหรับคนที่ให้คุณค่ากับคุณจริง ๆ รออยู่ คนพวกนี้เนี่ยจะโทรหาคุณเฉพาะตอนเหงา แชทมาหาเฉพาะตอนว่าง รู้สึกเหมือนเราเป็นตัวประกอบในชีวิตเขาเลย ถ้าเกิดว่าคุณต้องเป็นเบอร์ที่เขาเลื่อนไปจนสุดก่อนกด โทรเล่นหรือว่าทักมาชวนคุยตอนเบื่อโลก ถึงเวลาตัดสัญญาณแล้วนะคะ คุณสมควรได้เป็นเบอร์หนึ่งในใจใครสักคนไม่ใช่แค่ตัวแทนเวลาหาใครไม่ได้ บุคคลจำพวกที่ 4 คือพวกยิ้มแห้งแรงริษยาค่ะ คุณเคยเจอคนประเภทนี้ไหมคะ คนที่รักคุณตราบใดที่คุณยังเหมือนเดิม แต่พอคุณเริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มดีขึ้น เริ่มประสบความสำเร็จ เขากลับเงียบหรือว่าแย่กว่านั้น คือแอบดูถูกคุณแบบเนียนๆ เช่น คุณเล่าให้ฟังว่าคุณได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วเขาก็ยิ้มแห้งๆ หรือพูดว่าโห เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ในน้ำเสียงที่ไม่รู้สึกยินดีเลย นี่คือพลังงานอิจฉาที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มค่ะ คนแบบนี้เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ได้ตั้งใจร้ายนะคะ แต่พลังงานของเขาเนี่ยกลับทำให้คุณรู้สึกว่าการเติบโตของคุณมันเป็นภัยต่อเขา ลองนึกภาพตามนะคะ คุณกำลังวิ่งไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น แต่ว่าคนข้างๆ คุณเนี่ยกลับคอยเหยียบเบรกให้คุณช้าลง ถ้าคุณอยาก manifest การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ คุณจะต้องอยู่กับคนที่ฉลองความสำเร็จของคุณเหมือนเป็นตัวเขาเอง คนที่เห็นคุณเปล่งประกายแล้วก็ยิ้มกว้าง ไม่ใช่คนที่รู้สึกด้อยค่าทุกครั้งที่คุณก้าวไปข้างหน้า คนพวกนี้นะคะ ถ้าคุณสังเกตเนี่ย เขาจะยิ้มแต่ว่าตาไม่ยิ้ม พูดชมแต่ฟังแล้วเหมือนแซะเบาๆ เช่น โอ๊ยสวยขึ้นนะ จนเกือบจำไม่ได้เลย มันจะเป็นอะไรที่รู้สึกได้เลยค่ะว่าไม่อินกับความสำเร็จของเรา อยู่ใกล้แล้วเย็นเยือกแบบแอร์พัง ลองอยู่กับคนที่ปรบมือจริง ๆ ให้กับแสงของคุณดีกว่านะคะ เพราะว่าการ manifest เนี่ยไม่ควรอยู่ภายใต้เงาของใครค่ะ อย่างที่ 5 มนุษย์ดูดพลังงาน คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าบางคนเนี่ยเหมือนดูดพลังงานจากคุณไปเรื่อยๆ ขอความช่วยเหลือ ขอยืมเงิน ขอคำปรึกษา แต่พอถึงตาคุณต้องการเขาเนี่ยเขากลับหายไป การให้และรับในความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องสมดุลกันค่ะ เหมือนน้ำที่ไหลเวียนในแม่น้ำ ถ้ามีแต่ให้โดยไม่ได้อะไรกลับมา สักวันแม่น้ำในใจคุณก็จะแห้งผาก คนแบบนี้อาจดูไม่ร้ายแรงในตอนแรกนะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะรู้สึกว่าเหนื่อย หมดแรง โดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณอยาก Manifest สิ่งดีๆเข้ามา อย่าลืมรักษาสมดุลของพลังงานในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ลองถามตัวเองว่าคนนี้ให้พลังงานดีๆกลับมาบ้างหรือเปล่า หรือแค่รับแล้วจากไป ให้จนหมดตัว ให้พลัง ให้เวลา ให้ทั้งคำปลอบแล้วเขาให้คุณกลับมาบ้างหรือเปล่า หายตัวเก่งเหมือนเล่นมายากล คนแบบนี้เนี่ยคือหลุมดำแห่งชีวิต ดูดทุกอย่างแต่ไม่มีวันเติมกลับ ถ้าอยากให้พลังงานของคุณไหลเวียนดี อย่าเสียเวลาเติมน้ำให้ถังรั่วๆนะคะ ประเภทที่ 6 นักดับฝันมืออาชีพ ไม่ได้หมายถึงว่าความเชื่อในศาสนาหรือว่าความคิดเห็นทางการเมืองนะคะ แต่เป็นเรื่องของสนามพลังหรือว่าวิสัยทัศน์ในชีวิต คุณเคยเล่าความฝันให้ใครสักคนฟังแล้วเขาพูดว่า เธอจะทำไปทำไม หรือไม่ก็มันจะเป็นไปได้จริงหรอ ลองนึกภาพคุณอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเอง แล้วมีคนพูดว่าร้านกาแฟมันเยอะแล้ว เธอจะไปสู้เขาได้ยังไง คำพูดแบบนี้เนี่ยเหมือนคลื่นรบกวนที่ทำให้สัญญาณ Manifest ของคุณสะดุด คุณไม่จำเป็นต้องตัดคนที่มีความคิดต่างออกจากชีวิตนะคะ แต่ถ้าความต่างนั้นทำให้คุณเริ่มสงสัยในตัวเอง เริ่มกลัว เริ่มถอยจากฝันของคุณ ลองถอยห่างจากคนเหล่านี้สักหน่อย แล้วล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มองเห็นฝันเดียวกัน คนที่พูดว่าเธอเจ๋งมาก ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ แบบนี้จะช่วยให้พลังงานของคุณพุ่งไปข้างหน้าได้ไกลขึ้นค่ะ คนพวกนี้นะคะ เวลาที่คุณพูดถึงความฝันของคุณเนี่ย เขาก็จะเอาดับเพลิงมาสาดว่าจะทำไหวเหรอ ฝันไปเถอะ คนพวกนี้เนี่ยคือมืออาชีพด้านการเอาน้ำเย็นมาสาดไฟในใจคน มันเหมือนกับว่าคุณเดินขบวนพาเหรดแห่งความฝัน แล้วอยู่ดีๆ ก็โดนป้ายห้ามฝันเกินงบ อะไรแบบนี้ อยู่กับคนที่เห็นฝันของคุณเป็นไปได้นะคะ ไม่ใช่คนที่เอาตราชั่งมาวัดมันค่ะ คนประเภทที่ 7 นะคะ เครื่องสูบพลังใจ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าหลังจากที่คุยกับบางคนแล้วเนี่ย คุณต้องถอนหายใจยาวๆ หรือว่ารู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ในตัวถูกดูดจนหมด โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน มันเหมือนมีเรดาร์ในใจเราที่บอกว่าคนนี้ทำให้เราหนักอึ้ง ลองนึกภาพว่าคุณนัดเจอเพื่อนแล้วแทนที่จะกลับบ้านด้วยความรู้สึกเบิกบาน คุณกลับรู้สึกเหมือนอยากนอนทั้งวัน พลังงานแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ มันบั่นทอนการ Manifest ของคุณมากกว่าที่คิดค่ะ เพราะทุกครั้งที่คุณรู้สึกหนักใจ สัญญาณที่คุณควรส่งไปถึงจักรวาลมันจะอ่อนลง ถ้ามีคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้บ่อยๆนะคะ ลองฟังเสียงเรดาร์ในใจคุณดู แล้วค่อยๆถอยออกมา เพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกเบาสบายมากขึ้น คนพวกนี้เนี่ยถ้าสังเกตเวลาคุยกันแป๊บเดียวเนี่ยแบตจะหมดแบบไม่รู้ตัว พลังใจโดนดูดหมดเกลี้ยงเหมือนอยู่กับพวกที่แบกโลกไว้ทั้งใบบนบ่า แล้วโยนมาทับเราด้วย เหนื่อยแทนแบบไม่มีคำอธิบาย ถ้าเจอใครเราต้องถอนหายใจทุกครั้งหลังจากที่เจอ แปลว่าเรดาร์พลังงานของเรากำลังร้องว่าคนนี้อาจไม่เหมาะกับการ Manifest ร่วมกันนะ การปล่อยวางหรือการเคลียร์พื้นที่เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเนี่ย บางครั้งคนที่เราควรปล่อยวางเนี่ยเขาอาจไม่ได้ทำอะไรผิดกับเราโดยตรงค่ะ ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ร้ายกาจแต่แค่การอยู่ใกล้เขาก็ทำให้พลังในตัวเราเนี่ยค่อยๆ ลดลงทุกวัน คุณเคยรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า เหมือนมีบางอย่างที่บอกว่าคนนี้ไม่ใช่ที่ของเรา การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยนะคะ มันเหมือนการเคลียร์พื้นที่ในใจให้ว่างลงเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่า ลองนึกภาพบ้านที่เต็มไปด้วยของเก่าๆ ถ้าคุณไม่กล้าเก็บของที่ไม่ใช้แล้วทิ้ง คุณจะมีที่ว่างให้ของใหม่ที่สวยงามได้ยังไง จริงไหมคะ ทุกครั้งที่คุณกล้าปล่อยคนที่ทำให้หัวใจของคุณเล็กลง หรือว่าทำให้คุณไม่กล้าเชื่อในความฝันของตัวเอง นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดที่คุณส่งไปถึงจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับสิ่งที่คู่ควรกว่านี้ และเชื่อเถอะค่ะ จักรวาลฟังคุณเสมอ มันอาจจะใช้เวลาแต่ว่าสิ่งดีๆ จะค่อยๆ เข้ามาในชีวิตคุณ เมื่อคุณกล้าที่จะเคลียร์พื้นที่ให้มัน เอาละค่ะ หวังว่าการคุยกันในวันนี้เนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังมากขึ้น ลองมองไปรอบๆตัวดูนะคะ ว่ามีใครที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวเองไม่ได้บ้าง ถ้ามีลองค่อยๆ ถอยออกมาแบบเงียบๆ ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องทะเลาะ แค่เลือกตัวเองก่อน แล้วคุณจะเห็นว่าพลังงานในตัวคุณมันจะเริ่มไหลลื่น และสิ่งดีๆ จะเริ่มเข้ามาหาคุณเองค่ะ คุณสมควรได้รับพลังงานดีๆ และชีวิตที่สว่างไสวกว่าเดิมแน่นอน